เพื่อนไว้ แก๊งเพื่อนสาว วันนี้เราจะมีปาร์ตี้ข้าวปุ้นกันนะคะ ไม่ใช่ ขนมจีน เราไปกินกันเลยดีกว่า ทุกคนค่ะ ตามมาค่ะ เฮียหมดว่าสิเอาไปส่ง อ้าวพระเจ้าตา มาจะใส่ด่ะ พ่อไปเต็พ่อไป
ไปโควิด
ไปใส่ หมอรับไปโควิด
จ้า
ตายไป
ยัง
หนูว่าจะเอาขอบคุณไปซื้อโมล่ากิน
เวลาติดโควิดไม่ได้
เอา แล้วจะไปหา Butterfly Book ก็ได้
บัตเตอร์ไฟ
Butterfly Book
ไม่ว่าอย่าง
เอา แล้วตัวตาคือว่าอินเทนเลย
โอ้มันจะถามอะไรเนี่ย
Butterfly Book ก็ผีเสื้อมหาสมุทรไง
เสื้อ
ผีเสื้อมหาสมุทร ผีเสื้อมหาสมุทร ใช่
นั่นไปคนเดียว
มี อีกคนนึงชื่ออะไรนะ
มีมี
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
เมื่อไหร่จะมา สักที
ผิดที่ใจไม่จำว่ามัน
กินด้วยแล้วเนี่ย
โอ้
พี่แพนค่ะ
หลวงตาไม่ใช่พี่แผนหลวงตาละแล้วกิเลส
หลวงตาใครนี่ทำไมน่ากลัวจังเลย
เหลือไว้แต่ตัณหา นี่รู้จักไหมเนี่ย ยืนหนึ่งเรื่องทอง
โอ้โหเรามองมาแต่ไกลเรานึกว่าเธอน่ะ
ถึงว่าเหลืองเลย หรือว่าดวงอาทิตย์
เหมือนพระอาทิตย์
รับจอบช่วงนี้งานมันน้อย ก็เลยมายืนเฝ้าที่แทนพระเทพอารักษ์อยู่เนี่ย
โอ้พอดีหลวง ว่าหลวงตาเป็นพี่แผนเหรอลูก
พี่แขนจะไปไหนคะ
หลวงหลวงตาละแล้วหลวงตาบวชนานแล้ว
ไม่เป็นไรชีวิตจริงอ่ะอยู่กับพี่ช้างต่อ
โอ้สา
นี่จะไปไหนกันเนี่ย
เราจะไปหาไฟ
อ๋อ
หลวงตาก็ได้แค่นี้แหละไม่ได้ไปหลายๆคน
เอาไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เดิน
ไปด้วยคนไปด้วยคน โอ้ย ชีวิตของละเวน ช่างลำบากอะไรอย่างนี้ เรือก็แตก พระอภัยก็ไม่รู้หายไปไหน โอ้ย ต่างบ้านต่างเมืองมา ไม่พบผู้พบคนเลยมีแต่ทะเล และเรือที่อ้างว้าง
น่าจะ
นั่งรอท ที่ มีแล้ว อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา
อ้าวอ้าว เธอเธอเธอเป็นใครอ่ะเธอเป็นใครเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเป็นใคร
เราชื่อ Butterfly Book
รัก
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งง่ายๆนะ หมดจ้ะ
อ๋อน้องโหด butterfly butterfly เสื้อ
เธอเป็นใครอ่ะ
บุ๊ก บุ๊กกับหมุด โอเค I see
ทำไมเจ้าเป็นใคร
ผีเสื้อสมุทร
เธอ
เราชื่อละเว
ทำไมเดี๋ยวก่อนทำไมเธอแต่งตัวแบบนี้
อ่ะเราสวย เราเป็นชาวต่างชาติ เรามาจากต่างประเทศ
เธอเป็น เพราะฉันก็สวยกว่านะอ้าวไม่เป็นไรเธอเป็นใครเธอบอกมาสิ
เออเราชื่อละเวงวันลา เราเป็นน้องของเจ้าเมือง
ชื่อก็แปลก
เจ้าเมืองจากทางโน่นน่ะทางใต้ของประเทศไทยเรา
เราไม่รู้จัก
แฟนเรานะหล่อหล่อ
เธอมีแฟนแล้วเหรอ
เอ
แฟนเราก็หล่อ
อ เอ ยไม่เท่าของเราหรอก
เราเราหล่อกว่า
แฟนเราหล่อ
เดี๋ยวก่อนเธอมาได้ยังไงเนี่ยเธอที่นี่มันเป็นเกาะของฉันเธอมาได้ยังไง
อ๋อเรือแตกเธอ เรือแตกเรือแตกกระจัดกระจายหายไปหมด ไม่เจอใครเลย
โหน่าสงสาร แล้วเธอมาคนเดียวเลยเหรอ
ต่างบ้านต่างเมืองเรา เรามีเรามากับพระอภัยนะ
หยุด
อุ้ย
ถ้าใครเป็นใคร
พระอภัย my husband
แปลว่าอะไรวะ
my husband
เดี๋ยวก่อนเธอบอกสามีเธอหล่อ
สามี
husband แปลว่าสามีเหรอ
ใช่แล้ว
สามีเธอชื่ออะไรนะ
พระอภัยหล่อ
แล้วก็เธอมีหลายคนนะมันไม่ใช่คนเดียวกันเลย
พระอภัยมณี มีน้องชื่อศรีสุวรรณ
นั่นไง นั่นไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะ สามีเธอ husband ของเธอชื่อเหมือนสวามีของเราเลย
เหรอคะ
ชื่อพระอภัยมณี แต่สามีเธอไม่เก่งเหมือนสามีเราหรอกเราคิดว่านะ
เอ้ยสามีเราเป่าปี่เก่งมาก
สามี อะไรนะ
อือ
สามีเราเป่าปี
เป่าปี่เก่งจ้ะ
ไม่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 ใช่ต้องไม่ใช่แน่ๆเลย
ใช่เลย
ไม่ใช่
ใช่เลยมีน้องชื่อศรีสุวรรณไง
จะเป็นคนเดียวกันนะ แต่ฉันมาก่อนเดี๋ยวก่อนนะสามีฉันก็มีชื่อว่า
ฮะเธอรู้ได้ไง
พระอภัยมณีเหมือนกันเป่าปี่เก่งมาก รูปงาม
สามีฉันหลอก
ตอนนี้สามีฉันกลับไปบ้านเมืองเดี๋ยวจะกลับมารับฉัน
อืม มันไม่น่า เพราะว่า
เดี๋ยวก่อน แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนเดียวกันไม่เป็นไรหรอกฉันใจกว้าง
อืม
ฉันใจกว้าง ฉันมาก่อน
นี่ไม่ใช่มาก่อนก็ไม่เกี่ยวมาทีหลังก็ได้
ฉันมาก่อนเพราะว่าฉันมีเบบีแล้ว ฉันมีเบบี ชื่อ สินสมุทร เบบีฉันอายุเยอะแล้วฉันมาก่อน
ไม่เกี่ยวค่ะมาก่อนมาหลังถ้ารักสยาม
แต่ฉันมาก่อนนะเธอจะเป็นคนที่สองแล้วมาแย่งฉันไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรมันรักไปแล้ว
ไม่ไม่ได้
มันรักไปแล้ว
พี่ไผ่ทำอย่างนี้ไม่ได้
เราเลิกจะ ไปแล้วจะไปห้ามเขาแม่
ฮัลโหล สวัสดีครับ
เธอเป็นใคร
มีปัญหาอะไรกันนะครับเนี่ย
เธอเป็นใคร
อ๋อกระผมคือสังทองครับ
ช่วยอยู่
เอาไม่เป็นไรหรอกเป็นใครก็ช่างเถอะช่วยฉันหน่อยเถอะ
เรา
ผัวฉันหาย
มีปัญหาอะไรกันเหรอครับ
ผัวฉันหาย
เขาหาย
แต่ไม่เป็นไรผัวหายแต่ตอนนี้ส่งนางเมียน้อยมายึดที่ฉัน
อยู่นี่
อ้าว
ที่ของฉัน
แล้วตกลงของใครกันแน่ครับเนี่ย
ฉันแบ่งกันไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นของฉัน
ที่ของฉัน
ตอนนี้เคลียร์กันไม่ลงตัวใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลย
ทำไงดีครับ
ช่วย
เดี๋ยววันนึงผมโทรหาพระเจ้าตาก่อนครับ
ต้องช่วยนะถ้าไม่ช่วยฉันกินเธอ
ฮัลโหลครับ
เธอต้องกลับบ้านเธอไปสิ
พระเจ้าตา ตอนนี้มาตัดสินคดีด่วนเลยครับ
ต่อแล้ว
วางไว้ลูก รุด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 
อุ้ย เป็นใครอีกแล้วเนี่ย
เป็นไรจะลูกเป็นไร เจ้าตาไงเป็นไรลูกเป็นไร
ตาพี่ไฟอ่ะพี่ไฟอ่ะ
บอกน้ำจิ้มจะอยู่ไหน
เป็นไรลูกเป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวรุดรุดรุด
ทางบอกแล้วไปเก็บแล้ว
เอาเมียน้อยมาเจ้าตา
ก็ระหว่างทางมาน่ะมันหายไป
ฮะ
น่ะถามนะ
ทิ้งหนูไป อ่ะเอาเมียน้อยมา
ไหนว่า
แล้วบอกมาให้เกาะด้วยอ่ะเกาะของหนูอ่ะ
พระเจ้าตาขายังไงหนูก็สวยกว่าค่ะ
มันมันได้ด้วยเหรอเจ้าตา
เออ ไอ้พระภัยนี่แบ่งกันได้ใช่ไหมลูก
เขาบอกไม่ได้บอกให้แบ่งอ่ะเขามาขอแบ่งอ่ะ
โอ้
แต่ก็สงสารไง
หนูไม่ได้ขอ
อ่าได้ได้ได้แต่ว่าที่ที่แบ่งได้ไหมที่
หนูไม่ได้ขอ
ที่แบ่งได้ไหมที่อ่ะ
พี่เอ๊ะ
แบ่งได้ไหม
น่าจะได้อ่ะ
อ่า
เนาะ
แบ่งก็ได้นะเจ้าตาแต่ว่าหนูต้องได้เยอะนะ
ที่มันตั้งเยอะแยะ
อ่าเดี๋ยว
เอ้ยไม่ได้ เราต้องได้เยอะ
อ่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวพระเจ้าตาจะเขียนเป็นเศษส่วนให้เลย
เอาแล้วไงเศษส่วน
แล้วอ่าแล้วก็ให้ ผีเสื้อสมุทร กับ
เมื่อเช้าฮัทแบนแล้วเจอ
อ่า
ตาเว
เศษส่วนอีกแล้วหมดปวดหัว
ตะเวง ไป แบ่งกัน ว่าใครจะเอาไหน พระเจ้าตาจะ
อืม
แบ่งเป็นเศษส่วนอ่า
ได้ค่ะไป จับฉลากไป
อ่าจับฉลากเลยว่า
เดี๋ยว
ใครจะได้เศษส่วนอะไร พระเจ้าตามีที่อยู่แปลงหนึ่งแต่พระเจ้าตาแบ่งให้
เจ้าตาแต่ว่ามันเป็นที่ของหมุดนะ
ไม่ใช่ พระอภัยก็ให้ค่ะ
อ่า
วันล่านะ
สมมุติเหรอ
อ่า
แบ่งตามน้ำหนักตัวพวกนางก็ได้ โอ้
โอเค
อ่าได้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 
ย
อันนี้หมุดโอเคค่ะแบ่งตามน้ำหนักตัวหมุดโอเค
อันนี้สองคนรวมกันค่ะไม่ได้ฉันเข้าข้างเมียหลวง
อ่านี่สอง
ไม่เป็นไรหรอกเจ้าตามาแล้วเราก็รักเจ้าตาเหมือนพ่อ
ทีมเมียหลวง
อ่า
ให้เจ้าตาแบ่งก็ได้
ได้แล้วพระเจ้าตาจะแบ่งให้ ด้วยความยุติธรรม
เดี๋ยวจะพาเจ้าตาไปสำรวจเกาะก่อนนะ
อย่าลืมนับก้อนหินด้วยนะคะ
เอ่อเศษเหลือของวันนะ
เดี๋ยว
ได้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 
วันเธอมายังไงเนี่ย
วันเกี่ยวอะไรวัน อ้าวเวลามันแบ่งไม่ลงตัวเศษที่เหลือก็ของฉันสิ
วันเรานัดปาร์ตี้เราไม่ได้นัดมาแบ่ง
มันจะได้เท่าเท่ากัน
เดี๋ยวก่อนนะวันเรานัดปาร์ตี้เราไม่ได้นัดมาแบ่งสมบัตินะสมบัติเป็นของหมุด
ปาร์ตี้อะไร
และของเรา
แกเรามามันต้องคว่ำหมดแล้วเนี่ย
พระเจ้าตา
อ่า
ระหว่างทางที่มา
อ้าว
ใครก็ไม่รู้มาแย่งหม้อขนมจีนเราไปค่ะ
เอา
อ้าว
เอาหยุดหยุดเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อ่าเอาหยุดมาครบกันหมดแล้ว
จะได้กินไหมเนี่ย ไม่ได้กินเลย
สรุปแล้วผมอยากได้เศษที่เหลือครับ
อ่า
ด้วยใช่ไหม ไม่
อยากได้
เอา
เหลือค่ะ
ด้วย
หยุด พระเจ้าตาจะเป็นคนตัดสินใจเอง ไหนๆก็มากันแล้วเดี๋ยวไปฉลองกันก่อนดีไหม อ่า
ไปหมุดจะพาไปบ้านหมุด
ไป
ไปแพเหรอคะ
เธอดูไม่เหมือนเดิมท่าทีที่เปลี่ยนไป ทำไมไม่เข้าใจเลยแต่ฉันชอบเธอแบบนี้ทุกเวลา ดูดีกว่าที่ผ่านมาถึงเธอจะแตกต่างเท่าไร ถูกใจกว่าเดิม